ก็ยิงเลเซอร์มาคุณแม่ก็เลยเอากระจกเนี่ยไปติดกับไม้แล้วก็หาจุดที่จะสกัดเลเซอร์ตัวนี้ค่ะ
มีอะไรอย่างอื่นที่มันมีผลกระทบกับกล้องเราไหม
มีตัวเครื่องตัดสัญญาณมือถือค่ะ
โอ้โห
ลูกสาวคือน้องขิงเนี่ยไปยืมโทรศัพท์ของคุณรถไฟมามาใช้ประมาณ สามสี่ วันแล้วทางคุณรถไฟเนี่ยบอกว่าโทรศัพท์เสียแล้วมีค่าซ่อมโทรศัพท์เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย
เขาก็มานั่งทำว่าแบบไอคาวเขาแบบมันเข้าไม่ได้จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วที่เนี่ยหนูก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วก็คือหนูไม่ได้ทำก็คือหนูไม่ได้ทำอะค่ะ
ตกลงเราใช้เงินคืนเขาไหม
แต่ก็คือไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้นะ
เพราะว่าคือพอ
พันหกใช่ไหม
ใช่
ไม่จ่าย
ไม่ได้จ่าย
ไม่ไม่ใช่ว่าเงินพันหกนะจะไม่รับผิดชอบนะคะแต่คือว่ามาเห็นโพสต์ก่อน
คือกะจะจ่ายแหละแต่เห็นโพสต์ก่อนเขามาด่าก็เลยไม่จ่ายซะเลย
ใช่ค่ะ
แค่เรื่องนี้เป็นจุดประกายเรื่องแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่พอหลังจากนั้นน่ะก็มีคดีของคุณพ่อเข้ามาอีก
คือทางฝั่งพี่หมายคนนี้คือเป็นพ่อของขิงเนี่ยหลานสาวกับแกเนี่ยทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จมีการด่าลง Facebook ทางฝั่งนี้เลยไปแจ้งความปรากฏไปแจ้งความที่สภ.ซึ่งทางฝั่งพ่อของรถไฟเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่นั่นพ่อของรถไฟเนี่ยบอกเอางี้ละกันให้มันชดใช้เงินมาจะได้จบๆไม่ต้องไปฟ้องร้องกันก็จ่ายมาสักสามหมื่นทางฝั่งนี้บอกไม่เอาผมอยากจะให้มีการมาขอโทษผมผมไม่เอาเงินหรอกมาขอโทษผมนี่เพราะมันด่าผมผมอยากให้เด็กมันรู้พ่อของรถไฟเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกกูเป็นตำรวจนะเดี๋ยวเคลียร์จบๆแล้วเดี๋ยวได้เงินไปเนี่ยเอาเงินมาซื้อกระติกน้ำร้อนหน่อยกับตู้เย็นหน่อยอ่ะทางนี้ก็เลยยอมอ่ะรำคาญแบบว่าไม่อยากจะแบบต่อความยาวสาวความยืดอ่ะจ่ายมาสามหมื่นรับเงินมาสามหมื่นจากทางหลานสาวทางฝั่งพ่อของรถไฟบอกเอาเงินมาได้แล้วเอาไปซื้อกาน้ำร้อนกับตู้เย็นหน่อย จะได้เอาไว้กินกันตำรวจตำรวจจะได้กินกัน ปรากฏทางนี้บอกว่ายังไม่ทันจะซื้อให้ทางขิงกับรถไฟทะเลาะกันอีกทางนี้รู้ขึ้นมาก็เลยไม่จ่ายให้เลย
คือ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า
คือตัวคุณแม่เนี่ยก็คือเริ่มเริ่มทะเลาะกับกับทางพ่อรถไฟละ
หลังจากนั้นมหากาพย์มันเริ่มต้นเลยถูกไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นมีการไปแจ้งความที่โรงพักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะให้หนึ่งคดี
เออมันยิ่งจะต่อความยาวไม่ต้องไป
จะให้หนึ่งคดี คดีล่าสุดเพิ่งส่ง
เอาพอแล้วพอแล้วนี่ก็ถ่ายจังเลย
คดีล่าสุดเพิ่งส่งอัยการนะเดี๋ยวเจอกันหนึ่งคดีนะครับ
โรงพักที่พูดนี่คือโรงพักที่คุณพ่อรถไฟทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ณวันนี้คุณฟ้องสามคดีแล้วเขาแจ้งความแล้วเขาฟ้องคุณกี่คดี
สิบสี่
สิบสี่คดี
โด
ทางบ้าน
อย่าให้ดูภาพนี้แล้วกันนะครับ
มึงเตรียมตัวเลยหาเงินประกันตัวอีกเลยคราวนี้ให้ขับรถให้มึงกูจะคอยดูแล้วตอนนี้กูบรรจุข้าราชการได้นะมึงรู้ป่ะ เออสมน้ำหน้าวางแผนจัดการพวกมึงไปหมดแล้วกูไม่ข้าราชการกับไพ่เนาะพวกคน มันใช่ไปดูแลลูกกับผัวมึงให้มันดีก่อน
เนี่ยเอาขยะมาเทอย่างนี้
ใช่
อ่า
เขาจะเทแบบไม่เกรงใจเลย
อืม
เอาตรงๆอะผมผมไม่ชอบคำนี้เลยไปบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นไพร่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ feeling แบบคนสูงกว่าแบบพูดแบบในเชิงลักษณะแบบเนี้ยเออมันมันมันไม่โอเคอะ
นี่อะไรครับเนี่ย
เป็นเลเซอร์ที่เขาเอามายิงใส่กล้อง
เพื่อ
หวังให้กล้องมันพังอะค่ะ
ให้กล้องพังแล้วคุณทำอะไรกันพวกคุณทำอะไรกัน
ฝั่งนั้นคือที่ของคุณแม่เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขายิงเลเซอร์มาคุณแม่ก็เลยเอากระจกเนี่ยไปติดกับไม้แล้วก็หาจุดที่จะสกัดเลเซอร์ตัวนี้ค่ะ
ก็สู้กันแบบนี้สู้กันไปมาแบบนี้
ใช่
อะไรวะ
เดี๋ยวหมายความว่าพอเขาทำเราก็มาตั้งป้อมรับ
แก้แก้เกมต้องมีการแก้ทาง
ก็ทำกันจนว่าใครจะล้ากันไป
ค่ะ
เขามีติดกล้องมาฝั่งเราไหม
มีค่ะมันเป็นกล้องแบบกล้องจิ๋วอะค่ะ
ค่ะ
นี่คือติดส่องกันในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
นี่มัน Mission Impossible ชัดๆเลย
เออมีอะไรอย่างอื่นที่มันมีผลกระทบกับกล้องเราไหม
เออมีตัวเครื่องตัดสัญญาณมือถือค่ะ
โอ้โห เครื่องตัดสัญญาณมือถือคุณยืนยันเหรอ
คุณคิดไปเองป่ะเนี่ยตัดสัญญาณ
ค่อนข้างจะมั่นใจค่ะ
เอามา
อะไรอ่ะ
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยมันหนังใส่ลับเลยอ่ะพี่
ถ้ามึงไม่เอาออกนะกูตามคดีมึงกับแม่มึงแน่
กูไม่สนใจหรอกมึงจะทำอะไรก็ทำ
ถ้ามึงไม่เอาออกกูจะแจ้งไปที่สำนักพระราชวังให้เอาเรื่องมึงเพิ่มเพราะมึงไม่สำนึกกูมีเส้นสายในพระราชวังอยู่เพื่อนกูเป็นข้าราชการในวัง
แล้วเขาเป็นเขาบอกเขาเป็นข้าราชการด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาพูดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เรื่องของกล้องวงจรปิดถ้าเกิดเราส่องไปบ้านใครบ้านหนึ่งโดยเจาะจงเนี่ยตรงนี้ผิด พี ดี พี เอ นะครับแต่ถ้าเกิดส่องไปที่ถนนเพื่อความปลอดภัยแบบนี้ไม่ผิดครับ
ทางฝั่งของพ่อเนี่ยเขาก็บอกมาอย่างนี้เขาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็บอกจริงๆแล้วเนี่ยเขาเองกับคุณเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
คุณเองเนี่ยไปเรียกเงินกับทางหลานของทางพี่หมายเนี่ยห้าหมื่น
ไม่จริงค่ะ
จริงไหมคุณเรียกไหมห้าหมื่น
ไม่ได้เรียกเลยครับ
ไม่ได้เรียกนะอ่ะเขาบอกมานี้นะห้าหมื่นแต่คู่กรณีขอจ่ายแค่สามหมื่นบาท ปรากฏว่าพอทางคุณสองคนตอบตกลงมีการโอนเงินให้เสร็จเรียบร้อยไม่เป็นคดีความฟ้องร้องกันแต่คุณเองเนี่ยกลับเอาเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยนะไปหมดเลยแถมยังทำเรื่องร้องเรียนว่าทางฝั่งของตำรวจคือพี่ชายคุณคนนี้ นะฮะ รับสินบน
อืม
เออ
คุณทำไหม
คือทำเรื่องร้องร้องร้องตรงนี้จริงค่ะเพราะว่าเริ่มทะเลาะกันกับเขาแล้วเราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรจากเขาเลย
ถ้าเกิดเขารับสินบนจริงคุณก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีเขา แต่คุณกลับไปร้องในส่วนหลายๆอย่างถูกไหมครับโดยเอาเรื่องของการรับเงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ในการไปร้องด้วย
วันนี้ผมว่าสิ่งที่ขาดคืออะไรรู้ป่ะขาดมุมมองความเป็นครอบครัวกันทั้งสองฝ่ายเลย ทุกคน อยากเอาชนะกันทั้งคู่แล้วเรื่องเก่าๆคุณต้องช่างแม่งถ้าคุณจะเริ่มใหม่นะถ้าเราพูดเรื่องเก่าวันนั้นก็เพราะเป็นแบบนี้วันนี้เอาก็เพราะมึงเป็นแบบนั้นมันจะไม่มีวันจบเลยผมบอกไว้เลยนะถ้าการที่ไปนั่งคุยกันไม่มีคำว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าจะคุยคำว่าชนะ อย่ามาขอให้ผมช่วยแล้วผมจะไม่ช่วย
ค่ะ
เอากันว่าคนละครึ่งทางตรงไหนถอยได้เราต้องถอย
ค่ะ
ตรงไหนฝั่งนู้นถอยได้เขาก็ต้องถอยเหมือนกันจะได้จบ